ถามก่อนสเปกมีสเปกบ่กเปิดใจมนี้ว่าสเปกจะหมักผู้ชายแบบใดสูงขาวสูงดำเตี้ยํดำดำแดงขาวบ่อหมักแบบใดมาละหอยองมาละยาดนี่ใส่ใจคอน้องมักคนแบบใดโมตีครับได้ครับได้โดยคะแนนจริงใจสชนะคะแนนจริงใจเราเป็นคนดี โดยเรื่องอายุเด้จำกัดบ,บ่บ่บ่จำกัดเล<ด>ย,<ด>ยชั่วโมงอ้า,อายซีซิบหรืออาจซิบนี่อ้ายอยากมาล้มก็ได้ล้มได้บ่<ด><ด>ล้มได่คุณภาิเรื่องอายุก็ตัดออกเลยโดยแมนอืมแต่ว่าล้มกันไปก่อนโดยกันน้องพ่อมือใดขันที่พูดว่าจริงจังจะแต่แตงกับคอกันได้โดยอ สบายดีพี่น้องสบายดีเพราอแม่พี่น้องเบิร์ตสุขุสู่คนเด้อพี่น้อง,สบ,บงอสบายดีเบาะเยียงนำเด้อสบายดีเชือพี่น้องเลยเนาะเบาะิเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องย,ยินดีตอนรับทุกคนทุกทา่านเขาสื่ช่องของตูสิทธิ์ปานสุขและกายินดีตอนรับเขาบึงเบาะเยียงนําเด้อพี่น้องเนาะชื่อช่องเบาเวียงกะเบาเวียงชยใชยใจเกิดรลอยพี่น้องนะ อ่ะพี่น้องนี่ตอนรับถุกทานเขาชุ่ซ่องของตัวชิดบรรชุกยางเป็นทางการพี่น้องเนาะบรรยากาศยงม้ยงเล้งเนาะเบาเวียงเนาะอ่ะบรรยากาศอยู่ทงไ้ทงนาพี่น้องเลยภาพบรรยากาศแต่ว่ามันอาจจะยอดแสงแนยมันก็เลยมืดเนาะพี่น้องเนาะลมผัดเย็นเนาะตัวเวียงเนาะบรรยากาศอยู่ทงไ้ทงนาบ้านเฮาอากาศดีพี่น้องเลยธรรมชาติเนาะผู้ใดอยู่ต่างประเทศกัคือ้นฉหายากเนราะภาพบรรยากาศแบบนี้ จักว่าบบมีหุ่นบบอย่างเนาะมีแต่รลดแต่รางมีแต่ตึกมีแต่หงจักโรงงาน mm. พี่น้องเอยเนาะอะ,อะถ้าผู้ใดว่างๆกะผู้ใดมีอ่าบ้าน mm. มีเฮือน mm. อยู่เขตนอกกะกลับมาบ้านมาเฮือนเพื่อสืบอ, mm. อากาศชดก็ได้เดอ้อพี่น้องเดอ้อแต่จังกลับไปสูนงานต้อ mm. พี่น้องเอยเนาะเ mm. พราะว่ามันจังดี mm. ต่อสุขภาพเฮาเอาโอเคพี่น้องเข่าเรื่องเลยบ้านนี่เนาะตัวเวียง mm. ตอนนี้ตัวซิดกะอยู่ mm. พี่ทางบ้านโคกไงคือเก่าพี่น้องบ้านของเจ้าของแต่ว่ามีเขตใหม่ เช็ดหนึ่งวานชาเชตเป็นของอ่าบ,อบ,บอ่บอยบ่แม่ตู้บอยตู้บอยเพิ่นเ <c oughs> พิ่นทายก่อนพี่น้องตู้บอยเพิ่นนั่นเปิดก่อนเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่มื้อนี้เพิ่นเมือม่อบ้านเพิ่น่ชวนให้มาทายนํากันเพิ่นว่ามีน้องคนนึงน,น้อง,นนงเอพิ่นกะคือว่าเพิ่นก็กนอยากเปิดใจแหละบ่บ่เวียนแม่นๆเพิ่นเปิดใจพี่น้องอนเนาะเปิดใจตามหาหักแทว้วานชานาะนและ้วก็ผู้ที่จะพร้อมจะดูแล แล้วก็อยู่เคียงขางเพิินแล้วก็ครอบครัวเพิินว่าสันชาพี่น้องเนาะอู้ยังหน่อยเลยพี่น้องเลยเะ้ะกะน่อยนี่มาถึงอายุแต่ก็ตุกระโตนี่ก็บนน่อยเลยพี่น้องเด้อญ่เป็นสาวแล้วพี่น้องเลยอ่าเนาะกะ 10, 17, 18, ็สิประมาณสิบเจ็ดสิบแปดนี่ประจักษ์เดี๋ยวดูสิสีลมนำสิถามนำแล้วก็ให้ยพลพี่น้องพิจารณาเบิงพี่นอ้องอ่าบ่าวไทยเตรียมโตเนะาะบ่าวลาวก็เช่นกันอ่าเตรียมโตจองจีบได้พี่น้องเลยเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปลงกับน้องกันเลยป่ะพี่น้องไปสบายดีน้องล่ะสบายดีอืมเหตุปลอยอยู่แท้ันาะพี่น้องเลยอ่าจวชื่อยังอันนอะชื่อบนบนโดยโอ้้องบนโดยอืมอายุจะปีแะ้วน้องล่ะสิบเจ็ดเข่าสิบแปดสิบเจ็ดกำลังจะเข่าสิบแปดพี่น้อง กำลังชีวิตนาะพี่น้องเนาะ,ะกำลังงา <c oughs> นเขากำลังชีวิตเกิดทำ่าวิทย์เลยแหละ17ปีนี่พี่น้องเนะอะวิทย์จากอเขาเอืน่นมามันยังพี่น้องเยาว,วชนนะนะพี่น้องเนาะอวิทย์จากเป็นเด็กน้อยวานใช่17ปีเจ้าเข่าขเฮียนดยบเนนะข่าอยแต่ออกแล้วอท่อนห้องได้นะฮียน่อนห้องปะหาแล้วก็ออก เียนหอดห้องปะหะอะไรก็ออกคือออกกันนะโบมีเงินไปโตโบมีเงินไปโตโอโบมีเงินไปเรียนโตพี่น้องเนาะเพราะว่าเจ้าขืนมอหนึ่งนีเขาจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเพราะว่าต้องไปเรียนอีกอยู่บ้านหนึ่งน้องเนาะเพราะว่าบ้านถุงตชิดนี่กะหอดปะหะพี่น้องเลยเจ้าปะหะก็ต้องไปโตมอหนึ่งจนหอดมอเจ็ดกะมันกะห่างจาก ของเฮียนที่ว่าจะไปต,ต่อกับห่างจากบ้านของตุซิ์นี่ประมาณห้ากิโลหุ่หละปะว่าฉันทราบพี่เนาะถนนหนทางกับบดีอีกอย่างกะมันก็มีอยู่รถโดยสารมาหามาชมน้องเนาะโดยแต่ก็ได้จ้างเพื่อนได้จ้างเพื่อนเนาะโดยเลยตัดสินใจออกเลยโดยแมออ่ออกออกนะแต่กัเจ้าเหตุนีงจะออกมานะออกมากะดำหน้านะพ่อแม่เสีกับบางมือกับไปหาหน้องมาหาคุจิโล โอ้ไปหาคุชิโรไปหาดำให้น้ำนอรับจ้างยคือ,อย้ำดำหน้าเลยกะบดำหน้าตัวเองเลยกับเลี้ยงเลยกับหารับจ้าง,งบ่บ้านนี้ค่าใช้ใจ่ายมันก็เฉพาะได้อยู่บ่ก็บ่มีปัหาให้บัตรเป็นข่าหน้าเดได้กินแต่ละปีกับกุ้มกุ้มอยู่บ่บ่กุ้มได้กู้ได้ยืมมันกินน้ำบ่กุ้มประดัดยแสดงว่านะ บกด้งหน้าบัลายโดยหน้าบลายแล้วก็บ่มีปุยใสแน่อืมหน้าหน้ากับบกุ้งแหละนเอาพี่น้องเนาะก็เลยมันก็เลยบ่บกุ้งกินเจ้าอยู่เฮือนนี่จะคนใช่งล่ะอยู่หกคนเจ็ดคนทั้งน้องน้องบุญโดยเจ้าเป็นลูกคนที่เท่ใดนน่ลูกก๊กลูกก๊กโดยโอ้ลูกก๊กโดยก๊กนี่หับพลหลายนี่พี่น้องเอ้ย อพระลลายกลัวน,น้องหวานชาลูกกบแต่เวียกงานพี่น้องเลยอืมบัดน้องน้องเจ้าจักคนคนนึงเอาน้องนี่ยังของเฮียนบ่ยังยังบ่ได้เขายังน้อยอยู่เอายังน้อยอยู่โ,ยโอ้แม่กัดเอาลูกห่างอะไรเนาะเลยนอนาลงทุนพี่น้องเลยอืมยังคือว่าได้ยินข่าวว่าน้องเปิดใจบ่ เปิดใจ <No way. S 1> เปิดใจนี่คือข้อหมายว่าอยากมีผูามาหักมาล้มอะไรเนาะ no way, อยากมีผูมาล้มแล้วก็ผูว่าง่ายกะเปิดใจนี่ถึงขั้นขั้นว่าจริงจังมักหักอลีนี่ได้ล้มได้บ้ากันนี่กับผูบ้าวนี่ยคือถึงขั้นแต่งขั้นคอก,นกันกับพ่อมบอก ยังพูดยอยากพร้อมาันไดยังน้อยอยู่เอ le, สมุดสมุดมีแต่การล้มกัไปกันไปเรื่อยๆคบกันไป <simpler S 2> <ก>ชื่อเนานะค<ง>บกันเนะา <imet S 1> โ<ด>ะโยอือเพื่อนเลยเนาะอยู่น้องพอน้องแม่อยู่สิอ่าแต่ว่าอยาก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 อ่ามีแฟนอยากมีผู้มาล้มเลยกับผู้มาดูแลแบบว่าชเหลือเฮานี่บ่โดยแมนอือเอาค่สมุดสมุดว่าเปิดเปิดใจปุ๊บนี่น้มาอายทายคลิปนี่เปิดใจปุ๊บนี่ มีชาผู้ติดต um ่อมาบาดนี้ติดต่อมาหาไอ้โดยติดต่อมาเพิ่นอยากมาหาใครมาหาได้บอกระได้ถามก่อนสเปกมีสเปกบอกเปิดใจนี่ว่าสเปกจะหมักผู้ชายแบบใดสูงขาวสูงดำเตี้ยํำดำแดงขาวบอหมักแบบใดมาละหยกมาละญาตินี่ใส่ใจคอ้องมักคนแบบใดโมติับได้ับได้โดย คะแนนจริงใจใินะคะแนนจริงใจเราเป็นคนดีเรื่องหน้าตาหูห่างอย่างบริติบริติโอพี่น anyway> ้องเนาะมีรุ God ่นหลายคนเลยนี่ถูกยากกะคะแนนหาช่อยกันกับบริติเนาะคณะจริงจังเนาะคือน้องว่าอะไรพี่น้องคะแนนจริงจังจริงจังกับบริติดอกพี่น้องเนาะผู้หญิงเขาก็ต้องอยากเลือกคนที่ว่าหักเขาแท้จริงจังกับเขาอะไรกับพ่ออีมซีพพอร์ตพ่ออมซีดูแลเขาอะไรกับครอบครัวเขาอะไรพี่น้อง วติเนาะผู้ชายเขาก็ต้องเป็นเพศที่แข็งแกร่งต้องมุจักทำมาหากินและเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียคันเอาการดพี่น้องเลยเนาะโดยอืสเปกสเปกหรือว่าขอจะเป็นคนดีเนาะมุจัก<ม>ทำมาหากินโดยมือเดี๋ยวจะถามอีกก่อนเดอ้อคันว่า เรื่องอายุเด้จำกัดบ่บ่จำกัดโช่ไมไม่ยม่สิมไหรือหมคะใช่ีห่อ้มยอยา่มาลใมกะไดมลไมไดมบ่ไมคได้คะ่หมค่ไหอคะใช่อหม่หมคแุ่ไม่ไหม่ม่ไหมกะนไมะ่อหมคย่ไมคะใ่ไมคะใช่นมคะใ่นมชมะใ่มคะอั่ไะใช่ไคะมค่ไมคะใช่ไหมคะมะ่ไหมยค่ไะมีะ่นหชค่มะ่ม่ช่มะค โอ้ยอานอุเฮาสีหาสิบเลยสิบมาลมน้องบนน้องบนสิลมนํำบ่อันนี้อย่าพึ่งมองอย่าพึ่งตัดสินเนาะน้องบนน้องบนบน่บนได้จำกัดเด้อพี่น้องอย่าพึ่งตัดสินตัวเองอย่าพึ่งด้อยค่าตัวเองว่าโอ้ยเท่าเลย,ยนีาน้องบนบน่บนลมนํำดอกบ่มักบ่ได้พี่น้องเอ้ยน้องบนพร้อมจะลม้มพร้อมจะเปิด,ดใจเด้อพี่น้องเดอ้อมีช่องทางติดต่อบ่ขอขจมุดมา่าเพื่อนอยากลมนำ้ำ ก uhm. ะยังบ่มีโทรศัยทับกะบ่มีบ่มีโดยนี่แต่ว่าค <rac ke> <ing> ันว่าคันว่ามีผู้สนใจกะชงมาหาข่อยก็ได้เนาะอาจารย์เนาะติดต่อมาหาข่อยเดี๋ยวข่อยสีลงมาบอกน้องเพิ่นพี่น้องอยเนอะแนใดกะลงมาบอกน้องเพิ่นแล้วก็สิหายลมน้าดอกไปพี่น้องไปอ่าคันข่อยเบิ่งเจ้าว่าผู้ใดจริงจังกับน้องเพิ่นแท้ แต่ว่าโทรัพ์นี่บุมี่บะโอ้ยบูมี่บมีเงินซื้อเพื่อนเจ้าขาดเรือเรือยังลายบ่เดี๋ยวนี้กะบุมีห้องน้ำแน่ละกะเงินค้ากับแก่เจดเขากินกับบ่กุ้อยู่คก้งกินอือตตดเรื่องเปิดใจแต่ก่อนนอยนึงพี่น้องน้องเดี๋ยวสิถามเรื่องชีวิตการเป็นอยู่ของน้องก่อนเนาะเผื่อว่าผู้ที่จะเข้ามาลมเข้ามาหาน้องเดี๋ยวจะติว่าอ่าคือบ่บอกว่า ครอบครัวถูกยากว่าฉันเนาะคือบอบอกว่าครอบครัวนี่ถูกยาก<อ>พอมาเห็นเดี๋ยวสติว่าน้องบนนี่ถูกยากโอ้ยบ่เอารอกเพราะว่า <c oughs> เดี๋ยวจะให้ความบางงังน้องเ๋ยๆเดี๋ยวน้องจะเสียใจน้องพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขาจะจะ,จะ,จะอ่าว่ารายละเอียดให้ทุกคนหูไปเลยว่าคือครอบครัวน้องคือเดี๋ยวนี้กะห้องน้ำกับบูมีโดยโบ่มีเงินคำกับเรื่องเงินคำกับขาดเรือเนาะโดยแมนเงินคำกับบมี่ถูกยากว่าฉันเนาะโดยแมนถูกยาก ครอบครัวนี่ก็เป็นเช้าไห้ชาวนาเบิดแม่น <Man. S 2> วันนี้ที่ถามยังก็กินีพี่น้องเลยเนาะเรื่องอันห้องน้ำเพื่อนถามแล้วคือเขากับบางปีกะก็ง่ายาทุกปีเนาะออกับบุพเอเลยทุกปีกะได้กู้ได้ยืมเพื่นกินเพื่อนบ้าน,นอะเข่าวบุกงกินเลยคือน้อง เคยไปไปไปทำงานอยู่กรุงเทพบ่จะไงมาเนี่ยบ่เคยยังบ่ได้จากพ่อจากแม่ไปไสโออยู่น้ำพ่อเท่าม่เท้าพ่อแม่ก็บ่ได้ไป,ไปบงงนนน่ไปแต่เนียงในน้องไอ้ผู้ไปตะกี้เพือ่อนกับล<อ>ับมาทำให้ทำนาเลยบ่ได้ไปเลยโดยพ<อ>ี่น้องหนเหนาะก็ต้องถามเรื่องรายลยยะเอียดครอบครัวของน้องบนุนนี่แหละพี่น้องเลย จังเผื่อผัวช,ชี้เข้ามาจีบฮันเนาะจังได้ตัดสินใจถือจังครับได้ถ้าสมมติว่าเออหน่าใดกะอยากมาลมมาจีบน้องบนแต่ว่าบางคนกะสติถูกยากบางคนนี่กะหู้ว่าน้องบนถูกงากขาดเรือละอะไรแนวแต่กะยังบริติยังกะโอเคเดี๋ยวตุชิดกะจะติดต่อให้ติดต่อมาลออเลดบไม่กพี่น้องเนาะแต่ว่าช่องทางติดต่อน้องนี่ยังบบมีพี่น้องเลยน้องยังโบมีโทรศัพท์ ไฟฟ้ามีบอ่อไฟฟ้าไฟฟ้าก็มีอยู่เฮือนมีอยู่<ด>น้ำใช้ก็มีมีแล้วโโน้องขาดห้องน้ำพี่น้องเยเนาะโดยอ้อาวกลับมาเรื่องเปิดใจอีกบ้านนี้พี่น้องเนาะเรื่องความหักกวนใช่เน,<ด>นาะน้องนิมบทติอย่างเลยเด้อพี่น้องเยเ<ด>นานะมีรุ่นไหนนี่อย่าไปว่าได้ชุดุมดว่าโอ้ยดำดำ,ดำขี้ไร่แน่เตี้ยแน่อายุลายแน่รถสีบวกกา บอกน้องบรได้เอาวัดตรงนั่นด้วยพี่น้องน้องเอาความจริงใจมาวัดน้องว่ะ <Okay. S 1> อ่าลองลองลอง้มกันคุยกันก่อนเนาะโดยแม่คุยกันไปก่อนคุยกันเมืองก่อนอ่ามีแต่ว่าคันว่าหักน้องแทกอ่ะพ่อมจะอ่าคันว่าอยากล้มอย่างยางไงพ่อมจะช่วยเหลือน้องอะไรเนาะนะครับได้ว่าที่น้องถูกยากโดยนี้กันล้มกันได้น้องเพิ่นกับเป็นคนที่วานาหักในพี่น้องเหยดไปลอยอยู่ในมือก็ได้เนาะ ห่วยคันตุสิทธิ์บ่มีเมียนี่ยะตุสิทธิ์ก็ยังได้ลมเอาเองอยู่ได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยหยอกเด้อพี่น้องเด้อ่าก็บ่ได้หยอกปะไใดคันบ่มีเมียก็ได้เด้อตเวียงนั่งหัวอยู่นี่พี่น้องนั่งหัวข่อยตดิันหยอกน้องไปนําแม่นๆา่าก็บ่ได้หัวเนาะแม่เเฮากสินั่งแต่ลมกันเว้าเรื่องเียหลายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ว่าชีวิตคนเฮากับต้องมีเฉาแน่มีความชุกแน่มีหัวแน่มียิ้มแน่อะไรน้องเนาะแต่ว่าเขาฉีมาเปลี่ยนอ่าสถานะครอบครัวเฮานี่มันกะงาอะไรพี่น้องโอ้ถูกงาแต่มันกะหางาเพื่อสีได้สีมีแห่งกระเทกอยู่บานนอกบานนาเฮามันกอ้จักฉีเห็ดสีหาอย่างพี่น้องเลยเนาะโครงจากโครงงานกะมันกะบูมีพี่น้องเลยนอกจาก อันพออยู่ได้แน่กับใครแต่ว่ายังไม่ให้มีน้าเห็ดนั่นแหละกี่น้องอยู่บนน้องมันนาเ้องกะห้อดยำนากะพอได้ว่าเห็ดนาเร่ได้ชื่อข่าวกินแต่สําหรับครอบครัวน้องบนกันยังขาดเรือเพราะว่าขาดเรือแบบได้เขากินนี่มันบกุ้มเนาะแต่ละปีโบกุ้มไปยืมกู้มูกับมูกับบระยากให้ยำนี่ก็เข่าปินราคาใน่เพิ่นกับประยากให้กู้ให้ยืมปันใดเพิ่นกับยันบกุ้มกินเพิ่นคือกันมือคู่กันเนาะเพิ่นกับชิชอยได้แต่ ช่ใดชั่หนึ่งวันฉันเนาะแพงได้ของแพงอะไรเดี๋ยวนี้นะโลละเขาเปลือกนี่เด้อหงชีตุชิตเพราะว่าเบิด์บันโคงเนาะหงชีตุชิตธิ์หาชื่อนี่โลละเจ็ดพันหาให้ตุเวียงเลยนี่พี่น้องเจ็ดพันหามันถึงเงินบาทเท่าไหร่ครับซาบบาทบ่ตอนโลละซาบบาทเนาะเขาเปลือกได้ห่าพี่น้องเอาง่ายๆเนาะเขาซานนี่ปัจจุบันนี่นะ กระสอบละพันสองร้อยพันสองร้อยบาทหาชิบโลนะพี่น้องโตคัดโตงามเนี่ยกระตัวประมาณพันสามพันที่เนาะแม่นป่ะมาณพันสี่เพราะว่าคัดเป็นเกตเพราะว่าคัดเป็นเกตเด้กพี่น้องงามกับราคาหนึ่งถือกับราคาหนึ่งบัดนี้เงินบัดนี้เงินอยู่ลาวให้เกิดอ่าวิกฤตการเงินเฟ้ออีกพี่น้องเงินเฟ้อเงินอ่อนอันอันค่าลายบอกคือแข่งค่านี่แหละบอกขอบใจแต่ว่าเงินน่ะ เงินเพิ่แห้งหวานฉบับน,นี่จักสิไปหาอยู่ใส่น้องน้องหลานเนานะกุชกิโลบดมือนี่ขายได้ยูงบอชื่อเขาไหนหมือหนึ่งก้าสิบพันสาวพันจะมันก็ได้แต่เสื้อปินโน่ะมือสิบพันสาวพันปัดเข่าปัดกระสอบละเจ็ดแสนพี่น้องเลย,ยมันอะไรชิกุ้มกินอันนี้เนาะคือแต่ละปีนี่ขาดเรือนี่ลายบ่น,น้องสมมุิว่าก่อนก่อนจะเข่าเขาจะเบิดนัก ทอดเดือนได้กลุ่มทอดจากเดือนกซทำนี่กับเพื่อนกับไก่ซื้เบิร์ตและอย่างเดือดดําโซกนี่างเดือดดําโซกบันนี่เข้าพันยังไม่ได้ออกหมากใำเนาะท่านได้กลุ่มได่ไดยังใ่ไหมกระดมหน้าหากระดมหน้าแล้วอะไรเบิร์ตบ้านฉันเนาะเอาสรุปง่ายๆแต่ละปีอันครอบครัวน้องนะห่ากระดมหน้าแล้วนี่เมียนเข่าในเล่าน่ะเบิร์ตโดยบันนี่จักซื้อปุยชื่อยังใช่นาอีกเนาะโดยซื้อปุยก็บอกมีเงินชื่อไก่ใช่คือว่าหน้าหนิเขาได้ใช่ปะคุย โดยแมนบอดด้้ส่บอได้ใส่ปุยโดยบ่มีเงินซื้อโดยอ่าแดดแห้งเขาก็แห้งขีบโบงามเลยพี่น้องเลยโดยเขาก็ท่านท่านเตะลูกเตะก้อฉะนะเขาก็กาบังแน่ขีไหล่เป็นแห้งตืมอีกแบบเนาะพี่น้องเลยมีแต่ว่าอ้าน้องกับเปิดใจเลยพี่น้องเนาะแต่คอห้น้องเจอคนทีดีในเด้อพี่น้องเลยนะคนที่ว่าจริงใจกับน้องเนาะพร้อมจะเข้ามา ห่วยก็อยากให้ถึงขันสางครอบครัวน้ำผู้ลยเนาะดูเยี่ยงเนาะเนาะถึงขันสางครอบครัวกะน้องว่าพ่ออยู่บ่ขันสมมติว่าล้มกันไปปีหนึ่งสองปีพี่แล้วจนน้องหดถาว่าล้มกับประมาณฮอดเก้าเนาะดวังสิบเก้าหรือว่าส่เนี่กะบมเป็นยังข้ากะมันกะกายสิบแปดปีเลยดยได้บ่สมมติเอามสมมติว่าผ่าเป็นชงมาซะนีน เพิ่นเห็นมกเห็นใจดีดเนาะเพิ่นอีตนสงสารความทุกข์ความยากน้องนี่เพิน่นส่งผู้ชายดีๆมาสักคนนึงแล้วเพิ่นประจิงใจจริงจังอะรีได้บาดนี่เพิ่นจริงจังกับน้องเพิ่อนเถิงขันแต่งงอกแต่งงานพุ่อนเนาะเพิ่นอยากมาช่วยเหลือนี่กัพร้อมบ่โดยพร้อมอ่าเนาะเพราะว่าถ้าผู้ชายคือผู้ผู้ใดผู้หนึ่งถ้าเพิ่นตัดสินใจข้ามมาคันสมมุติว่าเป็นผู้บ่าวพังไทยนี่ อ่ะลืมถามถามก่อนว่าอันมักสเปคนี่มักอันพังไทยนี่กับมักบอโดยมกักโออยากได้อยู่บ่านหนุ่มไทยโดยอยากได้อยากได้โอพี่น้องเนรออืมหนุ่มไทยเตรียมเตรียมเด้อพี่นอ้องเด้อตุชิดกดกชิสมัมภาษแบบกึ๊กกะกะเน่ยังบ่ลื่นสัมษณ์เกี่ยวกับอ่าหาอันชอกผู้ชาวให้นุ่มๆนี่แหละพี่น้องเนาะ สาวผู้นี้ก็ถือวานาหักเด้อพี่น้องตัวชิดพันธงไว้เลยว่ะนาหักตัวจริงแห้งเป็นตะแพงแง,งามพี่น้องเยอยพันธง n ลรุะนะ่นเนาะคือบาลาวได้ได้บ่ได,ได้คือกันแห้งดีเนาะบาลาวค่ะแอ่งแต่ว่าเอาบาลาวก็บากไทายไปสี่อาสระใจน้องเพ่นได้ว่ารุ่นน้ำกันพี่น้องเยอยเนาะแต่มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้น้องเด้อขอให้น้องเจอคนที่ดีคนที่จริงใจคนที่พร้อมจะ ขมาชอยเรือ,หหอเราเนาะเดี๋ยวเอาเงินให้หน้องไว้ซื้อมเล็กๆห,หน่อยก่อนพี่น้องเนาะตัวน้องว่พาพอได้ซื้ออันซื้อไปทางก็อนนองซื้อไปไหนแตงนัวบ่อพูดจิโรอได้สิบพันชาวพันก่อน้นองว่าสี่น้าพี่น้องจากอยู่ใส่เงินกับตัวเวียงเลยเยงินหอดบ่มีพี่น้องเอ้ยชอบหาเงินกับบ็นแล้วบาทนี้เช้เานีิคอยเลยเอาไปห้องสีเจ้าน้ำเนล่บ่มี บ่จะไปขายเข่าบ่โอ้ดูชิดก็เปิดใจเด้อพี่น้องเลยดูชิดเบิดเงินแล้วเปิดใจอยากจะทามาจีบมาจีบเด้อเด้อพี่น้องเลยเนาะอ่ะตั้ง้ายกันช่วงนี้ก็ซดแห้งแล้วน้องเลยอ่ามีกรบปุ่าลเนาะช่วยชยกันไปพี่น้องเลยอ่ะน้องอ่ะขอบคุณขอบคุณเด้อเฮงความเจ็บหมายได้ความไขว่หมายมีความดำดำได้รวยใช่ไหมอ่าขอบใจเนาะน้องเพื่อนกันมุจากควมพี่น้องเลยเนาะ จากควาวมีมารยาทอ่าเอาผู้ใหญ่เอา,า,เอานั่นเอานี่ห้เพิ่อจะขอบใจถือว่ามารัยาดกะผา่านน้องพี่นอนะ้องเนาะโอเคเดี๋ยวไอ้จะขอโตกลับก่อนเด้อบัดิี้เด้อเดี๋ยวสิป,ปลอยให้ตียงมาสัมภาษณ์ตบัตนพี่นอ้องเยคิดออกวก้ก้อนบันี้เนะพี่นอนะ้องเนาะมนกันเนาะมาำกันพี่น้องเลยอ่ะสบายดีแล้วน้องหล่ะเด้อสบายดีโดยพี่น้องเลยเนาะสบายดีอีกเท่านึงเด้อพี่น้อง หลังจากที่ว่าได้คุยได้ล่มครับน้องบนเพิินน้องพี่น้องๆก,กานหนุ่มไทยหนุ่มลาวเนาะชอว,วารุ่นน้อยรุ่นใหญ่แต่มีโอกาสเด้อพี่น้องเด้อน้องเพิินบ่จากัดอายุบอจํากัดอ่าบ,บ่มีสเปคเรื่องหน้าตาขี่ไล่งามเพิินบอได้จํากัดน้นนองเพิินมีแต่ว่าขอแต่ว่าจริงจังจริงใจแล้วก็พร้อมจะอยู่เคียงข้างก็คือความหมายพ้อมจะอ่าอยู่เคียงข้างเลยก็ซัพพอร์ตแล้วก็ช่วยเหลือน้องแหไะเนาะ,อะ น้องก็พร้อมจะเปิดใจแล้วก็ถึงขั้นที่ว่าอยู่กินน้ากันก็นกนได้เพื่อนเนาะถึงขั้นแต่งงานแต่งอย่างก็ได้น้องก็พร้อมเนาะขอแต่ว่าย่านแต่ว่าอ่าหนุมน่มๆย่านขอแต่หนุมน่มๆมาสิบุติเรื่องที่ว่าน้องนี่ทุกยากจนเราพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเลยน่องกัถ้าผู้ใดมักฮักน้องเนาะหรือว่าอุตตรสงสารน้องก็ติดต่อหาตัวชิดได้เลยเพี่นอนเด้อ ตัวชิดสิเป็นสะพานบุญและก็สะพานหักให้พี่น้องเห็เนาะพร้อมจะเป็นสะพานหักให้จะมาหาหน้องลดเนาะถามว่าอ่สม,มุนตัวเอ้ยสนใจเด้ออ่าพี่น้องเห,ห็เนาะสนใจติดต่อให้แนี่ยตัวชิดเอ้ยมาหาให้แน่อยากร่มน้ำน้องดีติดต่อมาเดี๋ยวตัวชิดสิลงมาหาหน้อง้อดเฮือนลดพี่น้องเห็เนาะสิให้ยลมให้คุยแต่ว่าน้องนี่ก็ยังบ่มีอ่าช่องทางการติดต่อเด้อพี่น้องคืออย่างโท,ทรศัพท์นี่บ่มีเดี๋ยวนี่เนาะพี่น้องเนาะคือว่าอะไรถูกเาี้มันออกมาหน้าเฮาพี่น,อน,อน้องเห็เนาะ บมีกับบมีอย่ลีแนอกพี่น้องเนาะอ่ะมันต่างกับอยู่ในเมืองในนาในพี่น้องมันนอกเฮ้ยพี่น้องเหนาะบมีอย่าลีตีนเศร้ามากกับคุดจีรอหานอไม้หาในอยู่ในกินครับมากินเข่ากินน้าครับพ่อกับแม่อาบน้านอนเบ้านั่นพี่น้องเหรอย้ำให้น้ำหน้าก็ดำให้ดำหน้านอนพี่น้องเนาะเรื่องกินเหล้ากินเบียร์เรื่องปาร์ตี้สังสรร์น,นี้ตัดออกไปเลยนเนาะเห็ดอยู่บ้านนอก,กวันหน้าเฮาบโบมีเลยเรื่องนี้นะพี่น้องเหรอหาประกันได้พี่น้อง สาพี่น้องเนาะสุดๆซิงซิงพี่น้องไงเนาะอ่าเป็นกระเพงพี่น้องไงยังอ่อออยู่งามงามน้ำคอามแบงามลายพี่น้องไงเนาะอ่ะพี่น้องเนาะตุสิษย์จะสิไงใขอลาพาจากพงพี่น้องไปพี่น้องเนาะคำบอกว่าจานอะไรที่บริสุทธิภาพขอโทษขออภัยพี่น้องเองฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์แล้วก็บุกหามโฆษณาให้ตุสิษย์ไมเลิกพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุสิษย์คลิปต่อไปพี่น้องสุดท้ายตุสิษย์จะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์ตสุขสุขคน